สาธุ คืนแรกของการปฏิบัติธรรม เราก็ออกจากอำเภออุ้มผางมาประมาณ 15 กิโลเนาะ ก็มีกุฏิน้อย มีองค์พระพุทธรูปหนึ่งองค์ก็เลยยกขึ้นประดิษฐานไว้ข้างบน บนคือเนาะ ก็เราก็อยู่ในกุฏิที่มีแสงเทียนให้ ก็เป็นกุฏิไม้ อัฐบริขารของเราก็เตรียมพร้อมเนาะ มีทั้งน้ำดื่มก็แขวนตากจีวรไว้ มีผ้าเช็ดผ้าอาบน้ำ มีสบงสังฆาเนาะ ก็มีเสื่อที่นอนพร้อม ก็คืนนี้เราก็จะได้ปฏิบัติธรรมเป็นคืนแรก ยังถ้ำเนาะ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนะ ถ้ำนี้มีน้ำไหลออกมาตลอดปี น้ำไม่เคยแห้ง น้ำไหลเยอะอยู่ช่วงนี้ ก็เป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ก็เป็นราตรีแรกที่เราเดินทางมาถึง ก็จะได้มาปฏิบัติธรรม ดูจิตดูใจฝึกสติปัฏฐานสี่ของพระอานันท์ อกิญจโน ก็ได้ร่วมเดินทางมากับหมู่คณะสี่รูป ยังจังหวัดตากนี่เนาะ ก็เป็นการเดินทางเข้ามายังที่นี่ไม่ใช่สำนักสงฆ์ ไม่ใช่วัด แต่เป็นถ้ำ ก็มีครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ได้ 6 ปีแล้ว ไม่มีไฟฟ้า ถนนก็ยังเป็นลูกรัง ก็อาศัยใช้แผงโซลาร์เซลล์ วันนี้ก็รู้สึกว่าอากาศจะเย็นๆ นะตอนนี้ แต่เรามีเครื่องกันหนาว มีเสื้อกันหนาว มีหมวก ถุงมือ ถุงเท้า ถุงนอนเตรียมมาพร้อม ก็อาจจะได้ปฏิบัติธรรมกันก่อน ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ได้บันทึกเป็นวิดีโอให้กับ เรากลับกล้องก็ไม่ได้เนาะ ก็ได้บันทึกวิดีโอไว้ให้ศรัทธาญาติโยมจะได้รู้การเคลื่อนไหวเนาะ หากได้เดินทางออกไปที่มีสัญญาณก็จะได้ส่งไปให้ได้รับชมกันเนาะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันเน้อ สาธุ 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 อนุโมทามิ